สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD SHOP นะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณลูกค้านะครับ ขับรถเป็น Toyota Yaris นะครับ คันนี้ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เข้ามาที่หน้าร้าน OBD SHOP ของเรานะครับ เพื่อติดตั้งนะครับ Smart Gauge นะครับ เป็นเกจวัด LUFI XS เมนูภาษาไทยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าคุณลูกค้านะครับ ติดตั้งไว้ตรงไหนและอ่านค่านะครับ ของรถคันนี้อย่างไรบ้างนะครับ อ่าเนี่ยนะครับ ก็ลูกค้านะครับก็ติดไว้นะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ติดสวิตช์เปิดปิดนะครับ ไว้ด้วยนะครับ ก็คือพอร์ต OBD ของรถนะครับ ก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็สามารถเสียบได้เลยนะครับจะอยู่เหนือที่เปิดฝากระโปรงหน้าตรงนี้นะครับ สวิตช์เปิดปิดก็จะช่วยในเรื่องของการไม่ให้เกจกินแบตตอนที่เราไม่ใช้รถนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวเกจนะครับ อ่านค่าอะไรบ้างนะครับ ผมจะเริ่มสตาร์ทรถนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่าเนี่ยนะครับตัวเกจก็จะติดขึ้นมาให้แบบนี้เลยนะครับ อ่านะครับ ก็จะดูค่านะครับต่างๆนะครับ ของรถ Toyota Yaris นะครับ สองพันยี่สิบสาม นะครับ ได้ครบเลยนะครับตัวนี้นะครับ ก็คือจะ smooth ไม่ delay สังเกตนะครับ วัดรอบเครื่องยนต์นะครับต่างๆนะครับ ก็ดูวัดรอบนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะสังเกตว่าไหลลื่นนะครับนะครับ ไปกับตัวรถเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ หน้าจอของเกจ LUFI นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนหน้าจอได้ หลากหลายนะครับ มาดูหน้านี้ก่อนนะครับ หน้านี้บอกค่าอะไรบ้างนะครับ ก็บอกในเรื่องของนะครับ วัดรอบเครื่องยนต์ ความเร็วนะครับ water temp ความร้อนหม้อน้ำนะครับ oil temp อุณหภูมิความร้อนของน้ำมันเครื่องนะครับ เอ ที oil temp นะครับ ความร้อนของน้ำมันเกียร์นะครับ แล้วก็เป็นแบตเตอรี่นะครับ หน้านี้ ก็สามารถเปลี่ยนกราฟิกหน้าจอได้แบบนี้ หน้าจอนี้สวยนะครับ เป็นตัวเลขที่ใหญ่และหนานะครับทำให้เรามองได้ง่ายนะครับ หน้านี้ทางร้าน OBD SHOP ของเรานะครับ ก็จะตั้งค่าในเรื่องของของเหลวทั้งหมดไว้เลยนะครับ ก็จะเป็นหม้อน้ำนะครับ ความร้อนน้ำมันเครื่อง ความร้อนน้ำมันเกียร์ ความเร็ววัดรอบนะครับ แบบนี้นะครับ หน้านี้ก็จะเป็นหน้าอีกหน้ากราฟิกหนึ่งนะครับ ที่ออกโทนสีแดงนะครับทำให้รถดูสปอร์ตนะครับ สวยขึ้นแบบนี้นะครับ อ่า นะครับ ก็มาดูอีกหน้าหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นหน้าที่บอกค่ารวม ต่างๆนะครับ สิบสอง ค่าในหน้าจอเดียวแบบนี้เลยนะครับ ก็จะบอกค่าอะไรบ้างขออาชี้แจงนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของความเร็วนะครับ วัดรอบนะครับแรงดูดอากาศ vacuum นะครับ water temp หม้อน้ำนะครับ oil temp ความร้อนน้ำมันเครื่องนะครับ เอ ที oil temp ความร้อนน้ำมันเกียร์นะครับโวลต์แบตเตอรี่นะครับ air flow อากาศเข้ากรองนะครับ fuel นะครับ ตรงนี้จะเป็นแบบ real time นะครับ จะบอกในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงนะครับ หน่วยเป็น L ทับ H ก็คือลิตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็จะมีในช่องนี้ก็คืออัตราสิ้นเปลืองที่ average เฉลี่ยให้กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ Drive distance นี่คือระยะทางนะครับ Run time คือเวลาที่เราขับรถนะครับ สังเกตว่าหน้าจอรวมบอกค่าต่างๆ ได้ครบจบในตัวเดียวนะครับ เปลี่ยนอีกหน้าหนึ่งจะเป็นกราฟิกแบบนี้นะครับ ก็สวยงามใส่โลโก้ Toyota ได้ด้วยนะครับ ก็จะมีหน้า G meter นะครับ แล้วก็อีกหน้าหนึ่งที่ ทางเกจ LUFI XS มีให้ก็คือค่าของ gyroscope คือการลาดเอียงของตัวรถนะครับ จะสังเกตที่ผมแจ้งไปนะครับเกจ LUFI XS เมนูภาษาไทยเนี่ยจะมีเมนูเป็นภาษาไทยแบบนี้นะครับทำให้เราเข้าไปตั้งค่าเตือนต่างๆ ใช้งานต่างๆของเมนูได้ง่ายนะครับ เพราะเป็นภาษาไทยเหมาะกับคนไทยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ ท่านใดนะครับสนใจนะครับอยากติดตั้งนะครับ Smart Gauge LUFI XS นะครับตัวนี้เมนูภาษาไทยรับประกันให้ สาม ปีเต็มนะครับ พร้อมสายสวิตช์เปิดปิดนะครับที่ร้าน OBD Shop ของเรานะครับ มีบริการติดตั้งเก็บสายให้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ จะสังเกตว่าไม่เห็นสายเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับ อยากได้นะครับเกจวัดสวยๆแบบนี้นะครับ ก็แวะมาหาเรานะครับ ที่หน้าร้าน OBD Shop นะครับ มีบริการติดตั้งนะครับ เก็บสายให้ฟรีแบบนี้เลยนะครับ สอบถามเพิ่มเติมรายละเอียดได้นะครับ ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ วันนี้ผมป๊อป OBD Shop ขอจบรีวิวนะครับเกจ LUFI XS เมนูภาษาไทยตัวนี้นะครับ ในรถ Toyota นะครับ Yaris ปี สองพันยี่สิบสาม คันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านใดสนใจแวะมาที่หน้าร้านหรือโทรสอบถามเพิ่มเติมก่อนเข้ามาได้นะครับ ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ สวัสดีครับ